สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เป็นไฟถนนตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น 60 วัตต์นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ในตัว ความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ให้ความสว่างยาวนานประมาณ 10-12 ชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้มีแผงโซลาร์เซลล์ในตัวนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับขานะครับ ยึดติดกับเสาหรือว่ากำแพงนะครับ รุ่นนี้มีรีโมทควบคุมการทำงานให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตสำหรับยึดขานะครับ และประกอบอุปกรณ์แผงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ใช้งานได้ 3 โหมดนะครับ ปุ่มสีเขียวเป็นสวิตช์นะครับ on off ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์สำหรับจับความเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์รับรีโมทนะครับ รีโมทใช้งานได้ไม่เกิน 5 เมตรนะครับ กดสวิตช์ครั้งแรกนะครับ เป็นไฟดับนะครับ ถ้าเดินผ่านสว่าง 100% นะครับ กดครั้งที่ 2 เป็นไฟหรี่นะครับ เดินผ่านสว่าง 100% นะครับ กดครั้งที่ 3 เป็นความสว่าง 50% นะครับ และใช้รีโมทควบคุมการทำงานได้นะครับสำหรับในการติดที่สูงนะครับ ลูกค้าใช้รีโมทปรับโหมดได้เลยนะครับ โหมด 1 ครับ โหมด 2 โหมด 3 ปุ่ม off on เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะครับ โคมไฟตัวนี้สามารถปรับมุมก้มเงยได้นะครับ นี่นะครับ การติดตั้งแผงให้เอียงหน่อยนะครับ จะเป็นการระบายน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันนะครับ